สวัสดีครับผมอาจารย์ณุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดปีชวด การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายคลิปนั้นผมจะมีการทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนให้ด้วยโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมว่าดวงชะตาของท่านนั้นในแต่ละช่วงเดือนจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีชวดนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีชวดครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2568 โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นค่อนข้างเก็บตัวนั่นเองนะครับอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ไปพบปะสังสรรค์ฉลองหรือว่าไปร่วมงานที่มีคนมากๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเนื่องจากภารกิจการงานนั่นเองหรือว่าบางทีบางท่านนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งในการทำวิจัยหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็คือว่าจะตั้งใจเรียนมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เลยเก็บตัวอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเป็นผลการเรียนคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็คือผลการเรียนจะดีขึ้นแต่ว่าการเรียนนั้นจะหนักขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีเนี่ยยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีความสนใจในศาสนามีความเชื่อในศาสนาที่ตัวท่านเองเคารพนับถืออยู่มากขึ้นนั่นเองนะครับท่านใดที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยมีโอกาสที่จะหมั่นทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าบางทีบางท่านนั้นในช่วงนี้อาจจะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิฝึกจิตอย่างนี้เป็นต้นบางท่านนั้นอาจจะมีการไปนุ่งขาวห่มขาวถือศีลปฏิบัติธรรมอย่างสำนักปฏิบัติธรรมที่อยู่ไม่ไกลบ้านมากนักอย่างนี้ก็ได้นั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการยกระดับจิตใจของตัวท่านให้สูงขึ้นนั่นเองถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวดนั้นในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูนั่นเองนะครับดวงการงานของท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าดีอย่างแน่นอนอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองเดินทางไปไหนมาไหนมีเคราะห์ภัยอะไรก็ตามแต่ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจนั่นเองในขณะเดียวกันถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภก็หมายความว่าเกิดขึ้นจากอานิสงส์บุญเก่าบุญที่ตัวท่านเองนั้นได้สั่งสมมานานนั่นเองนะครับก็จะมาตอบสนองกับท่านเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละที่ท่านจะนำโชคมาให้นั่นเองนะครับ ชาวปีชวดครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้เป็นช่วงกลางปีพอดีหากว่าชาวปีชวดนั้นต้องการอยากจะทราบว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยที่จะช่วยเหลือนั่นเองนะครับผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงญาติผู้ใหญ่ของท่านหรืออาจจะหมายถึงหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานคนที่มีอำนาจที่มากกว่าท่านอย่างนี้เป็นต้นการที่ผู้ใหญ่ท่านนี้เข้ามาช่วยท่านเนี่ยมาช่วยด้วยใจจริงๆไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับไพ่ King of Cup ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นอาจจะมีชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้คนที่เป็นพ่อม่ายคนที่เป็นแม่ม่ายคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วมาช่วยเหลือมา support ท่านแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 กันบ้างนี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าไพ่ใบนี้น่าจะเป็นตัวแทนของคุณผู้หญิงที่เกิดปีชวดนั่นเองนะครับก็หมายความว่าดวงการงานของท่านจะไม่ได้อยู่นิ่งไปนู่นมานี่โดยตลอดนั่นเองแล้วก็การงานของท่านนั้นมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆเช่นคนที่ทำมาค้าขายอย่างนี้เป็นต้นก็หมายความว่าจะได้มีโอกาสให้บริการคนจำนวนมากๆมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยหรือว่าบางท่านนี่นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะได้ติดต่อกับผู้คนอยู่ตลอดเวลาคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายคนที่จะต้องไป present งานไปขายงานก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาถ้ามีไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะดีมากๆนั่นเองนะครับจะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าไพ่ใบนี้น่าจะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชายที่เกิดปีชวดนั่นเองนะครับ คุณผู้ชายที่เกิดปีชวดจุดเด่นของท่านก็คือว่าเป็นคนที่พูดจาดีมีวาทศิลป์ในการพูดนะครับและตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอจะสังเกตดูได้ว่าคุณผู้ชายที่เกิดปีชวดบางท่านนั้นแม้จะมีอายุเยอะแต่ก็จะสามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างคล่องแคล่วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้ดีเพียงแต่ว่าแนวคิดของท่านนั้นบางทีจะแบบสมัยใหม่มากๆถ้าทำงานร่วมกับคนที่เป็นแบบหัวอนุรักษ์นิยมคนหัวเก่านี่นะครับคนที่ปรับตัวไม่ทันยุคสมัยเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความขัดแย้งกันค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่10ไม้เท้าไพ่10ไม้เท้านั้นดวงค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยกับเรื่องของการงานเพราะว่าการงานของท่านนั้นมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆนั่นเองนะครับเช่นคนที่ทำงานอยู่ในสายผลิตทำงานอยู่ในโรงงานอย่างนี้เป็นต้นบางท่านนั้นอาจจะได้ทำงานอยู่ใน Head Office มีคนทำงานเยอะๆหรือว่าบางท่านนั้นทำงานบริการต้องเจอกับผู้คนจำนวนมากๆมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัย อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคนจำนวนเยอะๆเนี่ยบางทีมันก็จะยุ่งเหมือนกันนะครับผมปัญหามันก็เยอะๆตามมาด้วยจะทำให้ตัวท่านเองนั้นหนักเหนื่อยแล้วก็เครียดมากๆอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 ชาวปีชวดท่านใดที่เครียดมากๆถ้ามีวันหยุดยาวก็ไปรีแลกซ์ไปพักผ่อนบ้างนั่นเองนะครับไม่เช่นนั้นความเครียดมันจะสะสมมันจะมีปัญหาต่อสุขภาพของท่านได้นั่นเองนะครับชาวปีชวดครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นจะโดดเด่นมากๆสำหรับชาวปีชวดที่ทำงานรับราชการที่อยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มากเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมเป็นนักกฎหมายเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาคนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์เนี่ยจะมีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนที่มันเกี่ยวข้องกับความละเอียดรอบคอบเยอะๆเกี่ยวข้องกับพวกข้อบังคับอะไรต่างๆพวกนี้เช่นคนที่เป็นฝ่าย HR ฝ่ายบุคคลต้องดูแลคนจำนวนมากๆต้องคุมกฎในลักษณะแบบนี้คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขบัญชีการเงินหรือคนที่วางโครงข่ายเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ระบบ IT นี่นะครับคนที่เป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆงานใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับความซับซ้อนเยอะๆนี่นะครับจะถูกโฉลกแล้วก็จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดนั่นเองนะครับไพ่ Justice ยังตีความหมายได้ว่าชาวปีชวดไม่ว่าจะตัดสินใจเรื่องใดก็ตามแต่เรื่องการงานเรื่องส่วนตัวนะครับขอให้ตัวท่านเองนั้นจงเน้นไปที่ความละเอียดรอบคอบคิดให้เยอะวางแผนให้ดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าประมาทมันมีโอกาสที่จะพลาดพลั้งมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดปีชวดนั้นในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้จะมีโอกาสได้ติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆนั่นเองนะครับหรือไม่ชาวปีชวดถ้าหากว่ามีไพ่ Justice นั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนี่นะครับมันมีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับที่จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลแต่อาจจะไปในฐานะที่เป็นโจทยื่นฟ้องแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่ 2 นี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ ถ้ามีไพ่ใบนี้นะครับธุรกิจการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของผู้หญิงหรือแม้กระทั่งพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมพวกร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บพวกให้เช่าชุดเครื่องประดับทั้งหลายนี่นะครับธุรกิจการงานด้านนี้จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าตัวท่านเองนั้นอย่างที่ผมบอกว่างานค่อนข้างยุ่งบางทีอาจจะฉุนเฉียวง่ายหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันยังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดปีชวดนั้นจะหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากยิ่งขึ้นอันนี้ดีนะครับ งานหนัก แต่ว่าเราต้องหาเวลาดูแลตัวเองด้วยนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์นะฮะก็ได้นั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่9ถ้วย การงานอีกด้านหนึ่งที่จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้ คนที่ขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับของกินเช่นเปิดร้านอาหารร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าบางท่านนั้นเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายของชำร้านโชห่วยขายเกี่ยวกับพวกข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคสินค้าด้านนี้จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดนั่นเองนะครับ มันมีไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะครับผมนี่คือไพ่สี่ดาบนั่นเองสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะตกงานว่างงานได้แต่จะตกงานว่างงานไม่นานเพราะว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยยื่นมือเข้ามาช่วยให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่สี่ดาบนั้นมันจะโดดเด่นสำหรับคนที่ค้าขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายพวกเหล็กก่อสร้างหรือว่าคนที่ขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเหล็กพวกโลหะอลูมิเนียมสแตนเลสอย่างนี้เป็นต้นพวกเครื่องจักรกลขายรถยนต์มือสองขายรถยนต์มือหนึ่งขายรถจักรยานยนต์ขายพวกเครื่องจักรกลการเกษตรหรือแม้กระทั่งพวกเครื่องจักรกลในโรงงานอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดปีชวดกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่5เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่4ไพ่5เหรียญเนี่ยหมายความว่าจะเก็บเงินไม่อยู่หาเงินมาได้แล้วมันต้องเสียมันต้องจ่ายนั่นเองนะครับเช่นซ่อมบ้านหรือไม่ก็คือรถมีปัญหาต้องเปลี่ยนยางต้องเปลี่ยนอารมณ์อะไรในลักษณะแบบนี้นะครับมันมีเหตุต้องเสียต้องจ่ายเงินอยู่ตลอดเวลานั่นเองต้องบริหารจัดการให้ดีแต่ว่าดวงการงานนั้นบอกได้เลยนะครับว่าดีมากๆนะฮะผู้ที่เกิดปีชวดครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีชวดกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ คนรักคู่รักของท่านที่จะเข้ามาเนี่ยบางทีจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับอย่างไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีแล้วก็ไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยเนี่ยบางทีจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกับท่านค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วหรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตกว่าท่านในลักษณะแบบนี้ก็ได้บางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอย่างนี้เป็นต้นตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าเป็นคนไทยแท้บางทีจะได้คู่ได้แฟนเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าเป็นลูกครึ่งหรือว่าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นดวงความรักด้านไม่ดีนะครับผมไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่9ถ้วยให้ระวังปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านนั่นแหละต้องดูแลใจกันหน่อยนะครับยิ่งถ้าหากว่าแต่งงานมานานนี่บางคนมันไม่หวานแล้วนะครับมันไม่เหมือนกับตอนแต่งงานใหม่ๆน้ำต้มผักก็ยังว่าหวานพออยู่ไปอยู่มามันช่างจืดชืดควรที่จะเติมความหวานเติมความรักให้แก่กันบ้างนั่นเองจะเป็นเกราะป้องกันได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับไพ่9ถ้วยเนี่ยมันยังตีความหมายได้ว่า หากคุณผู้หญิงที่เกิดปีชวดนั้นเป็นโสดเป็นม่ายจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้ง อาจจะเริ่มต้นความรักกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นคนที่มีอายุมากกว่า เป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้ว อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่2ไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้คือดวงเมียน้อยนั่นเองนะครับ คุณผู้ชายที่เกิดปีชวดนั้น อาจจะไปมีกิ๊กมีกั๊กไปติดต่องานแล้วไปเจอกันนะครับ พูดคุยกันแล้วถูกคอ มีการแลกเบอร์แลกไลน์สานต่อสานสัมพันธ์มีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆ เป็นกิ๊กเป็นกั๊กหรือว่าเป็นบ้านเล็กบ้านน้อย แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่คุณผู้หญิงที่เกิดปีชวดนั้น ถ้ามีคนมาจีบมารักมาชอบท่านในช่วงนี้ คือคบได้นะครับ แต่ว่าค่อยๆศึกษาดูใจกันไป ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบเร่ง คิดให้มากหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะไม่โสดจริงก็ได้ แต่เขาไม่บอกท่านนั่นเองนะครับ ระวังว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขา โดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างว่า ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 8 หมายถึงในช่วงของเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคม เป็นไพ่ King of Wands หมายความว่าดวงการงานของท่านเนี่ยจะมีโอกาสได้พบกับคนมากมายหลากหลาย มีโอกาสที่จะได้ไปติดต่องาน หรือว่ามีการพูดคุยต่อรองเจรจาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจะประสบความสำเร็จดีมากๆ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายอะไรประมาณนี้ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสที่จะปิดการขายได้ มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านนั้นจะเติบโต ผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดี ตัวท่านเองนั้นจะให้ความสนใจเกี่ยวกับพวกข่าวสาร พวกข้อมูลต่างๆ เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาจะให้ความสนใจเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ พอมาถึงไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ก็หมายถึงเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคม 2 เดือนนี้เป็นไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าก็คล้ายๆกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 ก็คือในช่วงของเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนั่นเองนะครับ ดวงการงานของท่านนั้นมันมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับผู้คนจำนวนมากๆ งานที่เกี่ยวข้องกับการหาลูกค้า หรือว่างานที่จะต้องมีการให้บริการลูกค้า จะต้องเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆ จะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยนะครับผมงานค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยบางทีบางท่านนั้นต้องเดินทางไปนู่นมานี่ไปพบปะกับลูกค้าไปประชุมสัมมนาคือเดินทางตลอดนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าอยู่กับที่ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนอยู่ตลอดเวลากับคนนั้นคนนี้เรื่องของการงานบ้างเรื่องส่วนตัวบ้างอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปก็หมายถึงในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมเป็นไพ่ King of Cup ดวงการงานของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนมีคนมาช่วยเหลือ support อย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นเรื่องของความรักก็หมายความว่าจะมีโอกาสที่จะได้คบกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า แต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือ support อาจจะเป็นพ่อม่ายอาจจะเป็นแม่ม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วในลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นการงานก็หมายความว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนเป็น back ให้นั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดีมากๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวดเป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีหลังโดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าตัวท่านเองชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีชวดทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ